สวัสดีครับ มาชวนทำข้าวเกรียบเห็ดครับ เริ่มกันเลยครับ เห็ดเข็มทองตาฟาร์มอร่อยขนาด สามร้อย กรัมครับ หนึ่งห่อครับ ตัดรากล้างสะอาดใส่เครื่องปั่นครับ กระเทียมรากผักชีครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนครับ เกลือป่นหนึ่งช้อนชาครับ พริกไทยป่นนิดหน่อยครับ ปั่นละเอียดใส่อ่างผสมครับ ใส่แป้งมันสองร้อยกรัมครับ แป้งสาลีสองช้อนครับ นวดให้เข้ากันครับ ปั้นแท่งห่อฟอยล์
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้
นึ่งด้วยไฟแรงครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป
สุกก็แช่ตู้เย็นฮะให้เซ็ตตัวครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดี
เซ็ตตัวแกะฟอยล์หั่นตากแดดครับ แดดแรง สามชั่วโมงก็แห้งแล้วครับ
กว่าที่ใด
แห้งก็ทอดได้เลยครับ ทำไม่ยากครับ
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว
ลองทำตามนะครับ อร่อยครับผม
ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน